ครับ ผมมาเป็นผู้นั่งฟัง ที่กรมชลประทานครับ
สามบรมธาตุครับโดยใช้ประตูระบายบางระจันยกระดับน้ำขึ้นที่กมสี่สิบสองครับโดย ยกน้ำ ก็วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านที่ได้กล่าวขึ้นมาแล้วนะครับ มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนทางทางโครงการส่งน้ำรักษาชันสูตรนะครับ หนึ่งขวาข้อหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาตรงนี้นะครับที่แยกออกมานี่คือคลองหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาครับ ที่ที่เราอยู่นี่คือประมาณตรงจุดนี้ครับ อันนี้เป็นของของหลวงของอะไรจริงๆก็คือตรงตรงจุดที่คลองยายอวดตรงตรงลงมาที่สิบเก้าห้าร้อยนะครับซึ่งณตรงจุดนี้ ก็ชาวบ้านก็จะใช้ผมคิดว่าที่เกษตรกรที่มาก็คงจะมามาขอให้ทางท่าน ทางผู้ในการสำนักอะไร ขอให้ผู้ในการสำนัก
คนก็จะตายด้วย
ครับครับไม่เป็นไรครับนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางทางเราทางนี้ทราบปัญหาดีแล้วเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ครับขออนุญาตเรียนท่านตรงนี้ครับ
วันนี้ คือเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเรามีเรามีปัญหาเรื่องน้ำในคลองส่งน้ำหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาและเราจะเป็นนอกเลนครั้งต่อไปเนี่ยก็คือช่วงต้นเดือนกุมภา นะครับซึ่ง สถานการณ์ตรงนี้นะครับก็สุ่มเสี่ยงกับกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับก็
พี่น้องเกษตรกรที่ทำการเกษตรอยู่นะครับแล้วก็น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคด้วยนะครับ จะเรียนอย่างนี้ครับว่าในปีนี้เนี่ย เเราเกิดสถานการณ์ในเรื่องของอุทกภัยก็จริงนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีน้ำมาก นะครับ แต่น้ำมันไม่ได้แตกนี้ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีมากถือว่าค่อนข้างที่น้อยด้วยนะครับ ก็เลยเป็น ปัญหานะครับแต่ทางท่านนา เพื่อที่ไม่ให้ทำการเพาะปลูกไปแล้วเกิดความเสียหาย ตรงนี้เนี่ยในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านไร่มันก็มี บางพื้นที่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น โดยหลักแล้วเนี่ยเราจะส่งเสริมในเรื่องของการปลูกในนาปีมากกว่านะครับที่จะสนับสนุนถ้าทางชลประทานช่วยเหลือในส่วนนี้ไปแล้วนะครับในการที่จะสามารถเก็บเกี่ยวในรอบนี้ได้แล้วต้องขอ ขออนุญาตจริงๆนะครับต้องต้องสัญญากันตรงนี้เนี่ยว่าต้องต้องหยุดในเรื่องของการที่จะไม่ทำลอกต่อไป
ประธานเองครับโดยท่านที่ดีเองเนี่ยท่านก็มีความห่วงใยนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ประสบอุทกภัยที่ผ่านมา และปีนี้ก็เป็นปีโควิด
ขอบคุณท่านดรธเนศสมบูรณ์นะครับท่านดรธเนศสมบูรณ์
เราจะไม่ปลูกอีกรอบหนึ่งจนกว่าทางกรมชลประทานจะส่งสัญญาณให้เราเริ่มปลูกนะครับในหน้าฝนนะครับฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้รักษาคำมั่นสัญญาของเราทานนะครับท่านสสครับ ก็ทางจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ชาวนาทั้งสามตำบลนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็ที่ไม่ได้มานะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านและคณะอย่างยิ่งครับที่กรุณามารับฟัง
มนตรีชัยวุฒินะครับก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาซึ่งซึ่ง ทางผมได้ดำเนินการมาเดือนสองเดือนแล้ว โดยหลักการและเหตุผลเนี่ยหลายๆท่านจำได้ พอรอดไปก่อนแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันใหม่นะครับตรงนี้โอเคไหมครับ ก็ยืนยันว่า ก็ ก็ยังไงเนี่ยอย่างที่ทุกๆท่านได้นำเรียนไปแล้วแหละว่า ถ้าเสร็จทางลับนี้เนี่ยยังไงอดทนอีกหน่อยนึงเพราะว่ากรมชลเนี่ยเขาก็ประกาศออกแล้วว่าเขาเนี่ย
สักครู่นะครับ
ผมโดนสองรอย
ได้ครับ ได้ได้เลยครับได้เลยได้เลย
น่าจะไปแต่ผมไม่ได้ไปแล้วผมไปงานศพวัดน้ำลง